มีแฟนเพจฝากมาถามว่าทำไมอิสลามถึงห้ามฟังเพลง หากไม่ฟังเพลงเราฟังนาชีดได้หรือไม่ ต้องเป็นนาชีดแบบไหนคะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องก่อนอื่นพี่น้องต้องชุกรต่ออัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้กล่าวว่าอย่างนี้อะไรนะอัลฮัมดุลิลลาห์ เป็นการขอบคุณอัลลอฮ์ที่ดีที่สุด ขอบคุณอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าให้เราเกิดมาเป็นสัตว์ก็คงไม่มีโอกาสได้มาทำงานศาสนาของอัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้ประทานอิสลามเป็นทางนำสำหรับชีวิต แล้วก็แต่งตั้งให้ท่านนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นอะไรนะเป็นรอซูลหรือเป็น leader นะครับมาชี้ทางนำที่ถูกต้องให้กับมุสลิมทุกคนทั่วโลก คำถามที่ถามว่าฟังอะไรนะฟังเพลง
ฟังเพลงค่ะ
ที่อิสลามห้ามไม่ให้ฟังเพลงเนี่ยเพลงนั้นต้องประกอบไปด้วยเสียงดนตรี อย่างน้อย 2-3 รายการผสมกัน นะครับเช่นดนตรี ที่คนไทยร้องหรือคนมาเลเซียร้องหรือคนญี่ปุ่นร้องหรือคนฝรั่งร้องก็ตามนะครับ เราเป็นเรื่องเพลงที่มีเรื่องเซ็กเข้ามาเกี่ยวข้องเต็มไปหมดเนี่ย นั่นน่ะเป็นเสียงร้องของชัยฏอน
ค่ะ
กุรอานห้ามนะครับห้ามไม่ให้มุสลิมเนี่ยฟังเพลง ทีนี้อยากถามว่าเพลงที่เป็นอานาชีตเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาเนี่ยอนุญาตให้ทำได้ ไม่อนุญาตให้ฟังเพลงเพราะอะไร เพราะว่าหัวใจของมนุษย์เนี่ย ที่อัลลอฮ์บอกให้ระวังกลัวก็คือว่าระวังอย่าให้นิฟาก นิฟากไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อผลไม้นะแปลว่าความอะไรนะหน้าไหว้หลังหลอก นิฟากหรือมูนาฟิกเนี่ย มันจะเกิดขึ้น กับในหัวใจของคนที่ชอบฟังเพลง นิฟากมันจะงอกงามขึ้นในหัวใจมันไม่ขึ้นที่มือนะไม่ขึ้นที่ศีรษะ ไม่ขึ้นที่เท้าแต่มันขึ้นที่หัวใจ หัวใจที่ฟังเพลงอยู่บ่อยๆเพลงที่มีเสียงดนตรีประกอบหลายๆอันนี่นะมันทำให้นิฟากเนี่ยเจริญงอกงามขึ้นในหัวใจเหมือนกับต้นไม้เนี่ย เราปลูกไว้ในกระถางถ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่น้ำทุกวันทุกวันเนี่ยถามว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้หน้าบ้านจะงอกงามไหมโอ้โหมันงอกทุกวันถ้าลืมใส่น้ำมันก็ตายอ่ะ เหมือนกันหัวใจของมนุษย์นี่นะ มีไว้เอาไว้นึกถึงอัลลอฮ์ ไม่ใช่มีไว้เพื่อการฟังเพลงไม่ใช่มีไว้เพื่ออย่างอื่นฉะนั้นหัวใจของคนที่ไม่ฟังเพลงเนี่ยนิฟากมันจะไม่เกิดขึ้นในหัวใจ ถ้าหากว่าทิ้งเพลงไปแล้วก็เอาแต่รำลึกถึงอัลลอฮ์หัวใจนั้นเหมาะที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างเดียวถึงหัวใจจะพบกับความสงบกุรอานอธิบายตรงไหนครับอาลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบจงรู้ไปเถิดว่าด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์เท่านั้นแหละที่จะทำให้หัวใจของท่านมีความสงบถ้าฟังเพลงนะไม่สงบครับมีแต่นิฟากเจริญงอกงามขึ้นในหัวใจ ตกลงอยากฟังเพลงไหม
ไม่อยาก
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อยากฟังเพลงไหมฮัมซะ
ไม่อยาก
อัลฮัมดุลิลลาห์ดีมากๆเลยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ให้รักษาการไม่ฟังเพลงต่อไปนะครับ
ถนนในบ้าน